่ะตอนนี้เราจะหาเรื่องฉากที่มันทำยังไงใม่อยู่นะคะค่ะแล้วเราก็ไปดูปัญหานั้นเลคะนีเอดอย่างแรกคือเราจะลองเอารวดเราจะทำอะไรอย่างแรกคะให้มันอยู่ให้ทำยังไงติดให้มันอยู่ทำยังไงล่ะเอารวดก่อนเอารวดทำอะไรอารวบให้มันอยู่อะให้าฉากไม่เปลวรวนลวดลวดผูกกับไอเลกข,ข้างหลังอะเหรอแกงเขาเรียกตะแกงว่าตะแกง ตะแงงมันไี่เหล็กมันเป็นอลูมิเนียมเออนั่นแหละวิยทำไมต้องมองถึตดตัวเราสุดยอดอะคะเอของเราต้องมาทำเองอะ่ะเม็บมากค่ะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามชมต่อไปนะคะว่าวิธีนี้